ผมเชื่อว่าปลอกแฮนด์ มารุยาม่าครับ รุ่นนี้นะฮะเอาออกยากสุดนะครับ แข็งที่สุดนะ เขาสวมอัดเข้าไปนะครับ ทางมาเทนบอกว่าใช้เครื่องกดเข้าไปนะฮะ ไปดูที่อ่อนครับ นี่นะครับเป็นไม้นะฮะ รูกลางเนี่ยผมเจาะไว้นะครับยี่สิบ ยี่สิบมิลนะ ตรงนี้นะครับ เจาะ สิบเจ็ด แต่ยังไม่ได้เจาะนะครับ นี่เจาะยี่สิบสามนี่ไม่ได้เจาะ เป็นวิธีการเอาออกแบบแสวงเครื่องนะครับ ใช้ไม้มาเจาะรูนะครับ แล้วก็ แบบนี้ครับ ง่ายไหมครับ คือเราใช้วิธีการลูดออกมานะ เป็นการพัฒนามาจากวงกบประตูนะครับ ที่ผมใช้งานอยู่ กระบอกก็ไม่ช้ำนะครับ ตรงนี้นะเปลี่ยนมาเป็นเวอร์ชันสองนะครับ ไซส์ L นะ เป็น L พัดจุดหนึ่งนะครับ โดย Handkook นะครับ ออกแบบมาเพื่อ ให้ใส่กับชุดคันเร่งของ Marten นะครับ ตัวนี้นะฮะ จำรหัสไม่ได้แล้วไม่รู้รหัสอะไรนะ แต่เป็นรุ่นนี้เลย นะครับ มันคือ อากาศยานนะพื้นราบ ผมตั้งชื่อให้มันแบบนี้ครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับผม ถ้าถ้าถ้าเราดึงลักษณะงอแขนอย่างนี้ไม่ไม่ค่อยมีแรงนะครับ เดี๋ยวจะปวดหลังนะฮะ ดูหมดนะครับ นี่นะฮะ ให้เราเหยียดขาไปครับ ตึงนะฮะแล้วก็จับอันนี้ไว้ด้วยนะ แล้วก็ทำการดึงอ่า